สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตเลี้ยงแมงมันให้นะครับ ทดลองเลี้ยงครั้งแรกนะครับ เลี้ยงในกระป๋องเดียว แต่ว่าใส่ไปประมาณ 7-8 ตัวแม่แมงมัน แมงมันตัวเมีย แต่กระป๋องฝาสีเหลืองนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นเป็นด้วง ก็คือในขวดแก้วพลาสติก เมื่อวานนี้ คันไม้คันมือกลัวมันตายก็เลยเทกระป๋องดูว่ามันตายไปหมดหรือยัง ปรากฏว่ายังไม่ตายฮะ เดี๋ยวไปลุ้นกันดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปส่องไฟตรงไฟสว่างนะครับ มาตรงนี้แสงพระอาทิตย์เห็นชัดนะครับ ปรากฏว่ามันย้ายมาอยู่ก้นขวดนะฮะทุกคน นี่ครับ จะเห็นอยู่เหลืออยู่2ตัว ขุดรูลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็มีไข่แล้วนะครับ สีขาวๆเล็กๆ เห็นไหมเมื่อวานนี้เทดินออก นึกว่ามันจะตายไปหมดแล้ว ไม่เห็นดิ้นเลย ไม่เห็นขยับเลย พอมันเจอ2ตัวข้างล่างนี้ อย่างน้อย2ตัวนะ ก็ยังขุดรูแล้วก็เริ่มไข่วางไข่ เห็นไหมครับ เริ่มวางไข่แต่ว่าอ๋อ3ตัวด้วยฮะเห็นดีๆดูดีๆนะครับ3ตัว3หรือ4สรุปแล้วยังมีอีกหลายตัว3 4 5ตัวน่าจะได้อยู่นะครับ ขุดรูแล้วก็วางไข่อยู่ข้างล่างครับ คนที่เลี้ยงมาก่อนแล้วเขาบอกว่าห้ามไปยุ่งกับมันอย่าให้มันเจอแสงไฟเดี๋ยวมันตกใจมันจะกินไข่ตัวเอง อันนี้เราก็เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับ ถ้าเราไม่ดูเราก็ไม่เห็นด้วยตัวเองนะครับก็เพิ่งเห็นมันวางไข่นะฮะ เมื่อวานนี้เห็นมันขยับขยับอยู่ แต่ตอนนี้ไม่เห็นมันขยับ แต่มันก็ยังวางเห็นไข่มันอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจากเมื่อวานมาวันนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อ๋อ มันก็ขยับอยู่นะฮะ ไอตัวรูใหญ่นะครับ วางไข่อยู่ข้างล่างแก้วนะครับ ผมก็เอาแก้วไปวางตรงที่มีถาดน้ำนะครับ ถ้ามันไข่แล้วมันก็จะมีมดงานขึ้นมาหากินข้างบนนะฮะ เดี๋ยวต้องรอมดงานขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยเอาไปปล่อยลงหลุมนะครับ อันนี้แสดงว่ายังรอดนะฮะยังไม่ตาย แต่ว่ายังไม่ ไข่ยังไม่ออกตัวเป็นมดนะฮะ ต้องรอให้ตัวเป็นมดแล้วก็สักระยะหนึ่งเราก็เอาไป ใส่ในหลุมนะครับ จะคอยติดตามกันต่อไปนะครับ เนี่ย เห็นมันขยับขยับอยู่ โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับ